ไหม นั่นนี่เหรอ นี่นั่นนี่เหรอ
ค่ะค่ะ
อ๋อดอ อ๋อ นั่งคุยก่อนนั่งคุย มีอะไรเลี้ยงมีน้ำเลี้ยงอ๋อ
นี่ค่ะนี่ค่ะเอาแต่ละคนหล่อๆ
อ๋อ ขอบคุณค่ะโอ้กุหลาบสวยกุหลาบสวย
ขาวบริสุทธิ์ค่ะ
ถามเลย สุดยอดสุดยอด
ชอบกลับบ้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะโอ้หลังพูดเลย
อันนี้ก็ลูกทหารนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวเล็กนี่ลูกทหารนะคะ
เหรอ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ลูกใครอ่ะ
ลูกไอ้
ทุกคนอยู่นั่นกัน
เสทอม
ลูกทหารเหมือนกัน
ทุกคนอยู่นั่น
เมื่อก่อนอยู่น่านเสทอม ไอ้นิติกรคำแก้ว
อ่ะ
เดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่นู่นแล้วค่ะ
อ๋อ
พันโทนิติกร
นปคแล้ว
อ๋อ ครับครับนี่เลย
นปค
ไปอยู่น่านเนี่ยดีสนุก
ตอนนี้ไปอยู่กรุงเทพ
คือ อ๋อเมืองน่านเนี่ยเป็นเมืองคนเสื้อแดงก็จริง แต่ว่าคุยกันรู้เรื่อง
ค่อยเห็นท่านออกแล้วท่าน
อ่า
ระดับจะติดดีนะ
คุยรู้เรื่องคนดีแล้วก็ให้ความรู้สึก
งานเยอะ ปีหน้าเนี่ยมีอยู่อย่างก็คือเรื่องปลูกข้าวโพด
อ๋อใช่
ข้าวโพดนี่
เออ
ภูเขาหัวโล้น
ผมโชคดี ข้าวโพดปีที่ผมอยู่ข้าวโพดราคาดีเลยไม่มีใครมาทวง
แต่เขา
ไปถาง
ถางหญ้าที่จะปลูกข้าวโพดโตถางหญ้าหาป่าถางป่าตรง
ถางป่าเป็นเขาหัวโล้นหมดอะค่ะ
คือก็ปลูกแต่ก่อนผมเคยคิดในใจว่าทำไมจังหวัดน่าน
นี้แหละ
มันมีภัยพิบัติทุกอย่าง พอไปอยู่แล้วถึงรู้ว่ามันต้องมี
ต้องมี
คือพื้นที่น่านเนี่ย เก้าก็เกือบ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นภูเขา แล้วคนเกิน90%อยู่บนภูเขา ถ้าผมคิดดูวิถีชีวิตก็ต้องทำอะไร
ค่ะ
มันก็ต้องทำอยู่บนภูเขา
ปลูกอย่างเดียว
ปลูกข้าวโพดใช่ไหมครับ
จริงๆทั้งข้าวโพดทั้งเดี๋ยวนี้มีทุกอย่างยางพาราก็มี
ปลูกข้าวโพด แต่เท่าที่ทราบนี่ข้าวโพดแย่
แต่ว่าเราพยายามรณรงค์เรื่องนาข้ามบันได
อ๋อค่ะอ่า
ซึ่งได้ ที่บ้านกอกบ้านจูนของสมเด็จพระนางเจ้า นะแล้วตอนนี้ขยายไปหลายพื้นที่ซึ่งบ้านกอกบ้านจูนเนี่ย10 ปีที่สมเด็จพระนางเจ้าไปขยายความคิดเรื่องนาข้ามบันไดเนี่ย เดี๋ยวนี้ ผลผลิตข้าวของบ้านกอกบ้านจูนเนี่ยเหลือพอใช้เหลือขายได้ แล้วก็คืนป่าให้กับจังหวัดน่าน5,000 กว่าไร่แล้วตอนนี้
โอ้โหดีจังดีจัง
เนี่ยถ้ามัน ไม่ต้องทำไร่เลื่อนลอยนะ
ค่ะ
มันจะค่อยๆดีแต่ว่ามันต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลา
เชียงใหม่อีกนะคะตอนนี้
<laughs>
กลับมาดูแลเชียงใหม่นี่ทุกคนเห็นไหมท่านหล่อขึ้นกว่าเดิมเลยนะเนี่ย คราวก่อนนั้นท่านรู้สึกทำงานเหนื่อยมากตอนนี้
กดไลค์ค่ะกดไลค์ ใช่
ไปพักผ่อนที่น่านมา
หน้าใสหน้าปิ๊งแดงขึ้นตั้งเยอะเลยนะคะ
หน้าใสเลยนะ
หน้าตาสดใส
ใสเลย
หน้าแดงขึ้นค่ะ
ที่น่านเนี่ยคนดีมากฮะคนให้ใจผมมากแล้วพูดรู้เรื่องแต่ว่าข้อเสียน่านคือข้าราชการอ่อนแอ
อ๋อ
อ่อนแอมากๆคือมักจะเอาคน
อืม
ไม่ได้เรื่องเอาคนใกล้เกษียณเอาคนเกิดใหม่ไปอยู่นั่น
อ๋อ
แล้วก็ไม่คิดจะพัฒนานั่นเลยเรื่องจริงนะต้องขายความคิด
สรุปแล้วท่านอยู่เชียงใหม่นานๆนะคะอื
<laughs> นานเดี๋ยวก็เกษียณพลตรีดิ
ม <laughs> อ๋อ อ๋ออ๋อ
ใช่ ย้ายทีก็เลื่อนขั้นนะคะท่านเนาะ
ค่ะค่ะ
ตั้งใจเอาไว้อย่างมากปีครึ่งนะ
อ๋อค่ะ
ถ้ามีจังหวะก็น่าจะขยับนะ
อ๋อ
เพราะว่าได้กลับมาอยู่เชียงใหม่ก็ถือว่า พอเพียงละ พอเพียงเพราะผมโตที่นี่ตำแหน่งสุดท้ายคืออันนี้แหละ
อืม อ๋อค่ะ
ที่เหลือคือกำไรชีวิตแล้วมันจะตรงไหนก็มันจะ
จะได้มาจัดการเรื่องหมอกควันไหมคะ แบบ
<laughs> ท่าน
มันยิ่งใหญ่นะคะมันเป็นปัญหาใหญ่มากเลยอ่ะแล้วคนที่ได้
ทานทานทาน
มันต้องแก้วิถีชีวิตให้ได้
ผลกระทบนี่เยอะมากค่ะ
จริงเรื่อง เพาะถางป่าปลูกข้าวโพดเนี่ยเป็นตัวสำคัญนะที่มันจะเยอะขึ้น
ใช่ มันต้องให้ท้องถิ่นนะปกครองท้องถิ่น
ตรง
เล่น อยู่ที่ชาวบ้านเรานี่แหละ ทางหลวงแผนการทางมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วจากวิถีชีวิตชาวบ้านนี่แหละ
จริงแต่ที่จริงวิถีชีวิตชาวบ้าน
เป็นส่วนหนึ่ง
ผักหวานที่จริงมันมาเป็นตั้งแต่บ้านเล็กๆเขาก็ทำกันแต่ทำไมมันมากขึ้นมากขึ้นทุกที
ใช่
เรื่อง
กลายเป็นปัญหาใหญ่เลย
เรื่องพาณิชย์ค่ะพาณิชย์นี่สำคัญที่สุดเลยตรงเนี้ยค่ะเพราะว่าถึงจะ
เชียงใหม่เนี่ยคราวหน้าเนี่ยผมต้องแก้ปัญหาเรื่องลำไยนะ
ลำไยค่ะ
เขารู้ถึงปัญหามันแล้ว คราวที่แล้ว
ลำไยกล่องเปล่าใช่ไหม
<laughs> แล้วทุกข์อยู่กับปัญหาลำไยเยอะ
กล่องเปล่าเผาเป็นโกดังโกดังเลยไม่รู้ข้างในหายไปไหนไม่รู้
เนี่ยกำลังจะ บอกพี่นุ้ยก็ตะกี้นะหัวหน้าข่าว
ค่ะ
บอกเดี๋ยวถ้าแกนนำที่พลเมืองโต้กลับมาเนี่ยชวนพี่ไปคุยเลยดีกว่า ต้องคุยเลยนะบรรยากาศท่องเที่ยวกำลังสนุกสนานอย่าเพิ่งมาทำอะไรกันเลยนะ ให้คนมาเที่ยวอย่างสนุกสนานดีกว่า
ความจริงก็ดีนะคะถึงแม้ว่าไม่มีกฎอัยการศึกแต่มาตรา 44 ก็ไม่เลวนะคะตรงนี้ป้าไม่อยากให้หยุดนะคะเพราะยังไม่อยากให้เขาขึ้นมาโต้กลับ
คือ ต้องใช้วิ ธีขอร้องคุยคืออย่าเพิ่งมาทำอะไรตอนนี้
ค่ะ
ก็พอดีนุ้ยบอกว่าพรุ่งนี้ชวนไปคุยกัน
อ๋อ จริงรัฐบาลก็แต่ว่ากำลัง รีสอร์ทนี่สำคัญเพราะจริงๆแล้วพลังงานนี่เป็นเรื่องปากท้องของประชาชน ทุกชั้นเลยนะคะจริงๆเลย ทุกอย่างแพงขึ้นเพราะพลังงาน
ครับ
แต่ตอนนี้ คนที่ทำเกษตร แย่เรื่อง
อ๋อ
กสิกรที่เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเนี่ยโอ้โหตายกันเป็นแถวเลยตอนนี้แย่ที่จริงต้องมีการแบ่งว่า
ครับ ครับ
แหล่งนี้ควรจะทำอะไรบ้างแต่ไม่ให้เกินนะคะปริมาณทั้งปีเนี่ยเป็นยังไง
อันนี้เขาควบคุมไม่ได้
ทุกคนไปสนับสนุนให้ทุกคนสสมาฉันสนับสนุนให้เธอทำนี้แต่ไม่ได้ดูว่าปริมาณทั้งประเทศมันเป็นยังไง
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
พอมันล้นมามันก็แย่นะตรงนี้
ของเราเกิดปัญหาอย่างนี้แหละ
ค่ะตรงนี้มันแย่ตรงนี้แหละค่ะ
พืชเศรษฐกิจทุกอย่างมันกลายเป็นพืชการเมืองอย่างนี้แหละ
จริงๆ ที่จริงป้ากำลังจะนึกบอกว่าเอ๊ะมีหนทางไหนนะ ปัญหาเรื่องกฎหมายหลายๆอย่างเนี่ยที่ควรจะปรับปรุงเราจะเขียนไปถึงที่ไหนดีคะเนี่ย
เสนอมาทางผมก็ได้เพราะให้
อย่างทุ่งเชียงใหม่เนี่ยอ่ะง่ายๆ
อย่างน่านเนี่ยผมก็เสนอปัญหาใหญ่ไปคือปัญหาเมืองน่านเนี่ยเวลา ระบบราชการจะไปพัฒนาให้เกิดความเจริญอยู่ดีกินดีในพื้นที่เนี่ยติดกฎหมายป่าไม้ติดกฎหมายอุทยานแต่สร้างอ่างเก็บน้ำก็สร้างไม่ได้ในอยู่ในเขตอุทยานนี้เป็นต้นเนี่ยเราเสนอไปแล้วว่า อำนาจบางอย่างอย่าไปอยู่ที่อธิบดีเลย อำนาจบางอย่างควรจะให้อำนาจกับอาจจะเป็นกลุ่มบุคคลที่ตั้งขึ้นในจังหวัดและให้โดยผู้ว่าเป็น เหมือน CEO ใหญ่ที่น่าสนใจภายในจังหวัดได้เลยมันจะให้การพัฒนาไปยังไง
แล้วก็ชุมชนในนั้นให้เขาช่วยเหลือตัวเองนะ
มันติดด้วยกฎระเบียบ เสนอได้ ใช่ใช่
เชียงใหม่นี่นะคะ
คล้ายกัน
มีอันนึงเดี๋ยวป้าอยากจะเสนอเลยตรงนี้เลยก็คือเรื่องการท่องเที่ยว อ๋อนี่กลุ่มเดียวกันค่ะ
อ๋อเชิญครับเอา
มา
มามอบเลยมามอบเลยกลุ่มเดียวกันนั่นแหละเลยไปเลย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ท่านคนนี้ที่เลี้ยงหาทุกวันเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮียตรงถ่ายแล้วเจ๊เจ๊เฮียตรงถ่าย
ละ
เลี้ยงหาทุกวันไม่มี
เจ๊สูบเข้าไปเลย
เลี้ยงหลานตั้งแต่
ตรงถ่ายแล้ว
อ๋อเหรอ
ปฏิวัติมา
ไม่มีเลิกเลยใจเยอะ
จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ยังเลี้ยงอยู่
หันหน้ามาทางนี้หันหน้าออกไป
มาทางนี้
แล้วจะอยู่ถ่ายรูปกัน
คนละข้าง คนละข้าง
ขอบคุณครับ
คนนี้
มาข้าง
โอ้กายศาสตร์ฮะอะไรนะ
นางเอ้ยเราข้าวแตน
โอ้อร่อยอร่อยอร่อย
แถลงอ่ะ
นี่ก็ปลูกต่อไปมีอะไรบอกทสผมได้นะ
เหรอคะ
ผมมีทสใหม่ฮะ
เย้
โอเค
อันนี้
ดีเลยเดี๋ยวป้าจดไว้หน่อย
จริง
ที่จริงเรื่องนี้เรื่องสำคัญ
ค่ะ
ๆ
เรื่องการท่องเที่ยวในเชียงใหม่
นี่คือลูกสาวผม
โอ้แล้วเชียวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จริงจริง
แล้ว
กำลังจะตั้งให้เป็นนายทหารคนสนิทมันมี
โอ้
โอ้โหดีเลยค่ะ
ตำแหน่งอยู่ฮะ
ดีมากดีมาก
ดีเลยค่ะ
ต่อไปมีอะไรเนี่ยโทรหา
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ทสกำลังให้ฝึกงานอยู่
อ๋อ
ก็นี่แหละผมไปขอท่านนายก
อ๋อ
ตอนนั้นก็ทำงานเซ็นทรัลชิดลม
อ๋อ
ก็เลยไปขอตอนนายกก็เป็นผบ.ทบ
ค่ะ
ไปขอท่านท่านก็จัดการให้เรียบร้อยเลย
เยี่ยมเลยช่วยกัน
ให้มาอยู่ที่นี่เลย
ดีเลยค่ะแล้วอยู่เชียงใหม่เลยเนาะ
อยู่เชียงใหม่เลย ก็เลยกำลังจะให้เรียนรู้ ให้ตามพ่อนี่แหละ
ดีแล้วค่ะ
ไม่รู้คิดผิดคิดถูกให้เป็นสสเนี่ย
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
คุมไปด้วยใช่ไหมคะ
คุมไปด้วย
เดี๋ยวขอเบอร์ไว้เลยเดี๋ยวป้าอันนี้ให้ป้าพูดเดี๋ยวนี้เลยป่ะคะ
ได้เลยครับ
เรื่องการท่องเที่ยว ป้าเห็นนะคะพวกคนจีนเนี่ยที่มาอยู่เชียงใหม่หรือต่างชาติเนี่ยมาจะมาเช่ารถจักรยานยนต์นะคะ แต่ทุกคนไม่มีใบขับขี่สิ่งนี้ที่สิ่งที่ผิดอย่างยิ่งเลยและตำรวจเนี่ยจะคอยจับเขาเพื่อ เก็บเงินว่าไม่มีใบ
ปรับ จับปรับ
ไม่ได้เอา
ขับขี่ทีนี้อยากจะให้แก้ไขตั้งแต่เริ่มต้นโดยที่ว่า
เปรียบเทียบปรับ ออกใบอนุญาตชั่วคราว
พวกคนจีนนี่เขา ขับจักรยานตลอดเวลาจักรยานยนต์ตลอด
นี่นะ พวกแล้ว ฟังป้าปุกด้วยนะแล้วเตือนพ่อเย็นนี้ ไม่เย็นนี้ผมจะทานข้าวกับเพื่อนทั้งสองคนอ่ะทั้งผู้การเชียงใหม่ผู้การภาคห้าเป็นเพื่อนกัน
<laughs> ค่ะ อันนี้เรื่องสำคัญเลยป้าเห็นตำรวจคอยไปจับพวกนักท่องเที่ยวเราทำไมไม่แก้ไขตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่
ถ้าสมมุติพวกคนจีนมาเขามีใบขับขี่ให้มาทำกับของเราเลยให้เราเนี่ยจัดทำใบขับขี่ให้เขา
ถูกต้องอำนวยความสะดวกเลย
ไม่ต้อง สอบใหม่เอาใบขับขี่เข้ามาแล้วให้เลยเก็บเงิน200
เยี่ยม
300เข้ารัฐด้วยตรงนี้ได้ เสร็จแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่คือเขา
เอาดี
นอนหงายเลย
ไปชนคนนี้คนนู้นแล้ว
ใช่
เพราะนักท่อง
ปัญหาที่เราต้อง
จะได้มันรถ
เที่ยวเยอะ
ไปแก้ไขนักท่องเที่ยวเยอะแล้วทำไมอีกอันหนึ่งตำรวจเนี่ยไปเก็บเงินหนึ่งจากนักท่องเที่ยวสองผู้ประกอบการให้รถจักรยานยนต์
มา
อืม
เช่าซึ่งตรงนี้มันไม่ถูกตั้งแต่ต้นแล้วถ้าเราทำถูกเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะแล้วนักท่องเที่ยวป้าเห็นน่ะไปคอยจับเขาอยู่เรื่อยเลยปรับปรับแต่ในเมื่อเราไม่ได้ทำลู่ทาง
อืม นักท่องเที่ยวเราเยอะนะ
แล้วเงินเข้ารัฐด้วยตรงนี้นะคะเขาป้าว่าไม่ปฏิเสธเลย
ตกใจ
แวว พอดีเย็นนี้ขนส่งเชียงใหม่ก็มาทานด้วยครบเลย
อ๋อ
จะไปทานที่เรือผมรอกันมีคนก็จะเลี้ยงผม
อ๋อค่ะ
ผมไม่มีปัญญาไปกินเองแล้ว
เรียนตลอดเรียนตลอด
เลยก็ให้ผมชวนเพื่อนๆได้ก็เลยชวนผมสนิทเนี่ยทั้งผู้การทั้งผบ.ภาคห้าเนี่ยแหละทั้งขนส่งไปกินด้วยกันเย็นนี้เอาพอดีเลยตรงประเด็นเลยเนี่ย
อันนี้สำคัญนะฮะมันเป็นภาระนะฮะ
จะได้ฝากไว้
ดีดีเดี๋ยวดี
ผมนี่เจอตามถนนประจำเลยฮะ
แล้วมีอีกอันหนึ่ง
อืม
อันตราย
นะคะตอนนี้ก็คือเรื่อง
มันต้องช่องอะไรเนี่ย
แรงงานต่างด้าว ป้าเห็นเมื่อตอนที่
เป็นยังไงครับ
รัฐบาลเนี่ยปฏิวัติใหม่ๆถนนที่ไปอะไรนะคะ
นะ ครับ เที่ยววัดคำเที่ยง
ไปตลาดคำเที่ยง
หลังคำเที่ยง
หายหมดเลยแต่ตอนนี้กลับมามีเป็นร้อย ทีนี้ถ้าสมมุติว่าตาต่างชาติเนี่ยถ้าเขาขึ้นทะเบียนถูกต้องก็คือต้องทำงานขึ้นทะเบียนกับใครก็ต้องทำงานกับเจ้านายคนนั้นแต่ทำไมเขามา
เรา เปิดโอกาสให้ขึ้นแล้วไง
ปะอยู่แถวนั้นก็หมายความว่าเขาไม่ได้ทำงานให้นายจ้างที่ไหน
ยังมีเหมือนเดิม ไม่มีสังกัดว่างั้น
มันอันนี้มันไม่ผิดตั้งแต่ต้นเลยนะคะอันนี้จริงๆเลยและ ก่อความเดือดร้อนให้พวกเราด้วย
เรื่องเดิมนี่เรื่องเดิมเรื่องเดิม
เรื่องเดิมจริงๆแต่ว่าป้าเห็นเนี่ยเอ๊ะครั้งแรกหายไปหมดเลยนะแต่ทำไมจู่ๆกลับมาเหมือนเดิมอีกมีเป็นร้อยเลยอยู่ข้างถนน ตรงนี้หมายความว่าเขาไม่ได้ทำงานให้นายจ้างจริงเขาอาจจะไปขึ้นทะเบียนไว้แต่ออกมาอิสระซึ่งตรงนี้มันต้องผิดกฎหมายแน่ๆแล้วคนงานของเราก็ไม่มีงานทำแน่ๆเพราะเขาเรียกค่าตัว300ไม่เอานะ400
เพราะว่า ใช่ใช่อิสระ ครับ
500ต่อวัน แล้วทีนี้เราไม่มีคนที่จะใช้แล้วเราก็ต้องใช้เขาซึ่งก็เป็นปัญหาของเรา ก็อยากจะขอฝากไว้บางอย่าง
เพราะว่าเรื่องแรงงานต่างด้าวเนี่ย ก่อนผมเป็นผู้การน่านผมได้ฝาก ผบ.ท่านไว้ กับผู้ว่า
ค่ะ
ว่าต้องแก้ปัญหาให้ได้โดยเฉพาะไอ้สำนักจัดหางานตรงช้างเผือกเนี่ย ซึ่งมีผลประโยชน์มหาศาล
ก็
นะ
เราคุยพูดคุยกันว่าสำนักงานจัดหางานเนี่ยทำไมไม่เอาคนไทยตั้งแล้วรับพม่ามาทำแต่ไม่ใช่ให้พม่าเป็นเจ้าของบริษัทแรงงานนะเพราะเขาเป็นเหมือนมาเฟียเลย
แล้วก็ประเด็นนี้ด้วย อ๋อมันก็เรียกอะไรนะ
เออ
ใช่ใช่
พอเวลามีอะไรปุ๊บนะ
เขาเรียก
เนี่ยไปจัดการไปตำรวจเหรอให้เงินแค่นี้ตำรวจก็ปล่อยแล้ว ถ้าทำให้เป็นถูกต้องเป็นของเราเองแต่เราเอาพม่าเข้ามาสังกัดของพวกเรา ว่าอันนี้เราก็จะได้ประโยชน์ด้วยควบคุมเขาได้ด้วยแต่ให้พม่ามาเป็นเจ้าของบริษัทเองนี่ไม่ได้เลยเขามีเงินมากพอที่จะมาโต้แย้งกับพวกเราหรือให้สินบนกับตำรวจซึ่งมันก็ง่าย
ครับ
และ2,000พอแล้วปล่อยเลยเนี่ยบอกจับออกไปนะเดี๋ยวกลับมาอีกเดินอยู่ตรงนี้ถนนเหมือนเดิมเลย อันนี้คือความปลอดภัยแล้วก็เรื่องแรงงานของคนไทยเราด้วยนะคะที่นี่และจริงๆแล้วป้ากำลังเห็นเรื่องจราจรอีกอันหนึ่งก็กำลังมาแก้ไขเห็นตำรวจมาแก้ไขนะคะแต่
ได้ ครับ
ถนนหนทางที่คนจอดวันเวจอดข้างขวา
อ๋อ
เป็นไปได้ยังไงอันนี้ไม่ได้ก็เพราะมีอภิสิทธิ์ ที่แถวบ้านป้าเนี่ยป้าต่อสู้มาหลายปีแล้วแต่ก็ยังเหมือนเดิมอยู่แต่ยังไม่ได้เรียกร้องทีนี้ร้องเรียนไปหลายหนละเขาก็มาแก้ไขให้เป็นระยะแต่เดี๋ยวกลับมาเหมือนเดิมอีก อันนี้ก็เหมือนกันขึ้นอยู่กับตำรวจทางนั้นเลยเพราะตำรวจเนี่ย พอป้าบอกว่า เอ๊ะมีสวยหรือเปล่าเขาบอกว่าเอ้ยอย่ามาหาความว่าตำรวจนะคุณพูดรู้ได้ไงป้าก็บอกว่าป้าไม่รู้แต่เห็นเขายังอยู่ตรงนี้ก็หมายความว่าเขาต้องมีประโยชน์
เดี๋ยวผมสะท้อนให้ช่วยฟังนะว่าทั้งผู้การมาที่เรื่อง
แล้วถึงอยู่ได้ แล้วก็รถเครื่องเนี่ยจอดอยู่บนฟุตบาทเพราะเราจอดข้างล่างไม่ได้ตรงเนี้ยไม่มีทางเดินเลยค่ะให้คนไปเดินบนถนนซึ่งมันก็ ไม่ปลอดภัย
ทางเท้า
ค่ะ ตรงนี้ป้ายังจะร้องเรียนอยู่แต่ยังไม่ได้ร้องเรียนนี่พูดกับท่านก่อนเลยนะคะเนี่ย
ดีนะครับเกิดมาเนี้ยถูกวันเวลาพอดีเพราะเย็นนี้ต้องเจอเรียกทุกคนเลย
เออค่ะ ค่ะเพราะว่า
เพราะตะกี้เพิ่งไปร่วมกับเขามาเมื่อเช้าเนี่ยที่ท่าแพ
อ๋อ
รถอะไร รถอุบัติภัยการจราจรบนท้องถนนผู้การ
ค่ะ ทีนี้ป้าก็ขอปรารถนาตัวเราพวกเราเนี่ยเป็นประชาชนที่
ครับ
ชอบทำงานให้สังคมมีอะไรที่เราพวกเราทำได้ท่านเรียกใช้เลยนะคะ
ดีครับ ได้เลย
<laughs> ป้าติดต่อเสโพคาตลอดเลย
ต้อง ผมก็สะท้อนปัญหาผ่านได้
จนขี้เกียจรับโทรศัพท์ ค่ะค่ะ
อะไรที่ทำได้เดี๋ยวผมประสานได้เลย
ครับแล้วเรื่องปัญหาคำเที่ยงนะฮะถ้ายังมองภาพไม่ออกที่จอดรถได้อยู่
ใช่
อย่ายกมือแล้วขออนุญาตไม่พูด
ในตลาดคำเที่ยง ผมจะใกล้ชิดตรงนี้ฮะ
นี่ไงพูดไปข้างล่าง
เป็นร้อยชีวิตตลอดเวลา
ซึ่งมันไม่ควรมีแล้วปัญหาคำเที่ยง
ครับ
ใช่ใช่
เพราะเราเคยแก้ไปเกือบเรียบร้อยปีที่แล้ว
ไปเลยไปเลย
แล้วป้าเห็นภาคหนึ่งหายไปอ้าวตอนนี้กลับมาอีกแล้วเหรอนี่หมายความว่ายังไงเนี่ย
ใช่
เยอะจริงๆฮะ
ใช่
ค่ะ
แล้วมันอยู่ใกล้กันนะฮะทุกวันนี้เหมือนคนเป็นชนกลุ่มน้อยไปอีกนะฮะ
พี่หน่วยยังมีเรื่องจะเรียนท่าน
เต็ม ฮะ
ค่ะ
พี่หน่วยเจอเลยเจ้า
เชิญครับเชิญ
อ่า
ท่านเพราะว่าในตลาดเนี่ยมันสกปรกมากแล้วก็ จับโซนอะไรเนี่ยมันคือถนนก็ให้แม่ค้าวางอย่างเงี้ยค่ะเกะกะมากเลยจะขอฝากท่านดูเรื่องนะเจ้า
โซนนิ่งตลาด
ตลาด
และตลาดเมืองใหม่นะคะในตลาดเลยเจ้า
เมืองใหม่
แล้วหนูหรืออะไรเนี่ยเยอะมาก
เยอะใช่ไหม
ค่ะเยอะมาก
ใช่
ที่กุ้งไปเดินยัง
จะปิ้งกินแล้วค่ะ
กลัวไป
ไอโครงการ
กำจัด
ที่ก่อนผบ.สรายุทธท่านทำไอโครงการตลาดสะอาดอ่ะ
แล้วก็ไอ ถนนอะไรก็เป็นขรุขระน้ำขังมากเลยค่ะน้ำเน่า คนไปเดินนี่โอ้ย
สุขลักษณะ
ที่จริงตลาดนี่มันมีเป็นส่วนบุคคลใช่ไหมมันเป็นที่ส่วนบุคคลนี่
คือ จัง
จริงๆทางราชการจะไปทำอะไรได้เหรอตรงนี้
เดี๋ยวผมลองหาเรื่องดู
ยกเว้น ยกเว้นเขายอมยกถนนให้ทางการหรืออะไรสักอย่าง
เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายผมจะไปงานศพคุณแม่ยายน้อยครับ
โอ้ ไม่หลายงาน
ผมจะเจอกันหลายคน
ค่ะ
เนี่ยบ่ายโมงครึ่งก็จะเผาที่สุสานของชาติ
เดี๋ยวเจอ
แถวบุเหล็ก
ก็คือใน ใบอนุญาตถ้ามันสมมติว่าสกปรกอะไรเนี่ยไม่ผ่าน
อ๋อไม่ผ่าน
ใช่
ค่ะ ก็ขอฝากท่านดู
จริงๆมันเป็นนโยบายที่ทางนายกเนี่ยนายกตัวน้อยชื่ออะไรนะ นายกไก่อะ เคยพยายามผลักดันอยู่แล้วนะ
นายกไก่เหรอ เคยเข้าไปดูป่ะนายกไก่เนี่ย
เออเพราะว่าเคยชวนผมไปร่วมกิจกรรมก่อนผมไปเป็นนั่น
ค่ะ
เห็นพยายามรณรงค์หน้าดูเราก็ยังไม่ได้ผลอะไร
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ แต่ก็อยากจะ
ครับ
เพราะว่า ถ้าแถวตรง เทศบาลข้างเทศบาลประชาชนเขาให้ความร่วมมือดีค่ะ
ครับ
แล้วก็แถวตึกแถวอะไรเนี่ยก็กระชับพื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
กระชับพื้นที่
แต่ ในตลาดอะค่ะมันยังไม่ทำอะไรเลย
ใช้ภาษาคสช
เออกระชับพื้นที่ ขอพื้นที่คืน
ได้เดี๋ยวผมคุยกับทางนายกครับ
เจ้า
ในเรื่อง
มีญาติพี่น้องผมแกเป็น รับ เกี่ยวกับรับขนของขนย้ายหอขนอะไร มีคนมาติดต่อแก ให้ไปขนป้ายที่อุบล แกถามป้ายอะไรแกหลุยปากพูดว่าป้ายประท้วง ผมก็ว่าเออ แล้วพอดีเขาว่าประท้วงอะไรแต่เขาไม่พูดต่อก็มาถามผมว่าลองศึกษาให้ดีว่าป้ายอะไร
เออ
เขาจะขนมาไปเรื่อย
ผลจากภาคอีสาน
ครับจากอุบล
เออ เมื่อไหร่ผลเมื่อไหร่
มันยังไม่ได้ขนแกไม่ขนผมก็บอกแกก็กลัวแกเลยโทรไม่ขน
อ๋อ
แล้วกับอีกกระแสหนึ่งที่ได้ยินมาก่อนหน้านั้นเกี่ยวกับป้ายประท้วงที่เขาไปจ้างทำไวนิลตามร้านนะครับ
เออ ครับ
ในเชียงใหม่ไม่รับทำเพราะเขารู้ว่า
อ๋อ
เป็นป้ายประท้วงเชียงใหม่เขากลัวเขาไม่เอา
อ๋อ
เป็นไปได้ไหมว่าเขาแอบทำต่างจังหวัด แล้วก็ขนมา
เนี่ยเดี๋ยวให้
ซึ่งเหมือนระยองนะเหมือนระยองที่โดนจับได้
อ่า ให้มีโอกาสมีโอกาสคุยกัน
ป้ายประท้วงเหมือนกัน ขนมาจากต่างจังหวัดแล้วเข้าระยองบางทีก็ ก็เลยโอเค
ได้ได้ขอบคุณมาก
โดนจับแน่
เรื่องที่สอง
เดี๋ยวเราจัดการ
ใช้เบาะแส
เรื่องที่สองเกี่ยวกับ มี คนปากใต้ซึ่งเป็นมุสลิม ผมเป็นมุสลิมนะ
อ่า
แล้วก็ คือมาจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือมาเหมือนกับว่าจะมาศรัทธาศาสนาคริสเตียนคริสเตียนเนี่ยคือหน้าที่เขาก็ต้องเผยแพร่ศาสนาอยู่แล้วต้องการคนเข้ามาร่วม ทีนี้ เป็นกลุ่มที่มาจากภาคใต้ มาติดต่อเหมือนกับว่าจะมาศรัทธาคริสเตียนอะไรเงี้ยซึ่งผมเป็นมุสลิมแล้วมันผมว่ามันน้อยอ่ะสำหรับ คนที่เป็นมุสลิมที่จะไปเข้าคริสเตียนมันน้อยแต่เราก็ไม่ได้มองในแง่ร้ายนะครับมองแง่ดีอาจเป็นไปได้แต่ในแง่ละในแง่ความปลอดภัยเราก็เอ๊ะถ้ามาจากนู่นแล้วเขามาแฝงในคริสเตียนซึ่งมาศรัทธาในคริสเตียน
อืม แล้วก็มีอะไรแอบแฝง
ผมกลัวจะเป็นลักษณะแบบนั้น ก็เลยเตือนพวกเดียวกันว่า ให้ดูด้วยคือเขาเราไม่ปิดกั้นเขาแหละให้ดูด้วยว่าถ้ามาจากนู่นน่ะถ้าเขามากราบนมัสการ
ถ้าเรื่องนี้ถ้ามีอะไรเนี่ยลองคุยกันนุ้ยกันนะให้ข้อมูลหัวหน้าข่าว
ครับ ครับ
นะ มันมีโอกาสเป็นไปได้นั้นแหละ
มันมีโอกาสพอแฝงเข้ามาเนี่ยถ้ามีเรื่องอะไรปั๊บเนี่ยคนก็จะไม่มองทางนู้นก็
ใช่
พอเกิดมีเรื่องก็ปั๊บเนี่ยก็หนีไปเนี่ยหนึ่งถ้าเขาเห็นว่า สืบไปสืบมาว่าเอ้ยเป็นเรื่องมุสลิมมาป่วนเชียงใหม่อะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็ยังไงอ่ะมันก็ไปโทษมุสลิมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาจับได้ว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้มันอยู่กับคริสเตียนนี่กลายเป็นโทษคริสเตียนอีกคริสเตียนเขาเสียอีกอะไรอย่างเงี้ย
นะ
จะแอบแฝง ก็เลยฝากเรื่องนี้ครับ
ได้ได้